โอเค โอเคเอาใหม่ครับอาจารย์ครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วัชรินทร์ แซ่เตียมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานค่ะ
ครับผมอาจารย์ครับวันนี้มาเวิร์กช็อปอะครับเซรามิกอาจารย์ชิ้นงานอาจารย์คืออะไรยังไงแรงบันดาลใจจากไหนอาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ค่ะ วันนี้ชิ้นงานชิ้นนี้ที่ทำที่มางานในครั้งนี้นะคะ ก็ใช้คอนเซปต์จาก แรงบันดาลใจจากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ครับผม
ก็โดยปกติแล้วจะทำงานทางด้านที่เป็น สัตว์มงคล สัตว์ในจินตนาการ หรือว่าสัตว์หิมพานต์เงี้ยค่ะ ก็เลยคิดถึงว่าที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยมีสัตว์ประจำถิ่นที่เรารู้จักตอนเด็กๆ คือเรารู้จักจังหวัดสุพรรณบุรีก็คือบางปลาม้า
อืม
ทีนี้เราก็เลยค้นหาว่า สัตว์ประจำจังหวัดของจังหวัดสุพรรณบุรีคือสัตว์อะไรเรา
อืม
ก็เจอว่าสัตว์ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีก็คือปลาม้า ก็เลยดีไซน์ปลาม้าเป็น ดีไซน์ปลาม้าเป็นสัตว์มงคลที่ตั้งชื่อว่าสุพรรณบุรีแองเจิลค่ะ
ครับผมตัวชิ้นงานอันนี้จะเป็นป่าใช่ไหมครับหรือยังไงิ
ช้นนี้อะค่ะเป็นชิ้นฐานค่ะ
อืม
ส่วน จะมีชิ้นข้างบนซึ่งเป็นสัตว์อีกชิ้นหนึ่งตอนนี้
อ๋ออีกที่หนึ่ง
ปั้นจะต้องปั้นฐานก่อน เพื่อที่จะปั้นชิ้นบนเอาไว้รับรูปทรงกัน
ได้ครับส่วนเทคนิคการปั้นอาจารย์ยังไงครับขึ้นรูปด้วยมือหรืออะไรยังไงครับ
ใช่ค่ะเทคนิคการปั้นก็จะขึ้นรูปด้วยการ coiling ค่ะ วิธีการ coiling ขึ้นรูปด้วยมือค่ะ
แล้วต่อตัวชิ้นงานยังไงครับ
ทั้งหมด ก็จะเป็นการต่อจอยค่ะ ซึ่งจะมีแกนอยู่ตรงกลางค่ะ ก็คือเราจะต้องทำแกนตรงกลางต่อที่ตัว ทั้งสองชิ้นเข้าด้วยกัน เพื่อความสะดวกในการ เอาไปเข้าเผา สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมมีเทคนิคพิเศษอะไรยังไงไหมครับในการ
เทคนิคพิเศษก็อาจารย์จะใช้น้ำดินสีเอ็นกบ ซึ่งเป็นสูตรพิเศษจากงานวิจัยของอาจารย์เอง ซึ่งสูตรนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของนวัตกรรมในงานวิจัย แล้วก็จะเอามาใช้กับงานที่มาเวิร์กช็อปในที่ต่างๆ เพื่อที่เราจะได้เผยแพร่ด้วย
ตัวน้ำดินนี่มันมีความพิเศษยังไงครับ
มันมีความพิเศษตรงที่ว่าเราสามารถที่จะทาพ่นหรือระบายในขณะที่ดินเนี้ย เผา biscuit firing แล้วได้
อืม
โดยปกติน้ำดินน่ะจะต้องทาในช่วงที่เราเพิ่งปั้นเสร็จ แต่ว่าน้ำดินที่เราทำการวิจัยมา สามารถที่จะทาลงบน biscuit ware ได้
แล้วก็จะให้เกิดสีขึ้นมาเอาในส่วนของ
ใช่ค่ะเพื่อความ สะดวกในการใช้งานค่ะ เราก็เลยทดลองมาเพื่อที่จะใช้ได้กับทุกดิน
อ๋อ
และใช้ได้กับในสถานะ biscuit firing ได้
ได้ครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับงานศิลปกรรมนานาชาติที่สุพรรณครั้งนี้อาจารย์มาครั้งแรกหรือครั้งที่สองครับ
มาครั้งที่2แล้วค่ะ
ครับผมครั้งนี้อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับมีศิลปินมากกว่าครั้งที่แล้วเยอะเลยอะไรเงี้ย
ครั้งนี้รู้สึกก็อบอุ่นเหมือนเดิมค่ะก็มีศิลปิน ที่รู้จักกันจากทั้งครั้งที่แล้วที่ผ่านมาแล้วก็ครั้งนี้แล้วก็ศิลปินที่เป็น ลูกศิษย์ จากสถาบันเดียวกันนะคะศิษย์เก่าที่มาพบแล้วก็ศิลปินชาวต่างชาติที่เป็น เพื่อนกันแล้วก็รู้จักกันในงานเวิร์กช็อปต่างๆแล้วก็ connect กัน ทั้งในปัจจุบันในอดีตแล้วก็อาจจะในอนาคตด้วย
ปกติตอนช่วงพักช่วงรอดินเช็ดตัวอาจารย์คุยอะไรกันเรื่องอะไรกันบ้างลองเล่าให้ฟัง
ส่วนใหญ่ก็จะแลกเปลี่ยนกันเรื่องของ เทคนิคเรื่องของสไตล์แล้วก็เรื่องของวัตถุดิบต่างๆที่ เราใช้ร่วมกันแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็ส่วนใหญ่เราก็จะเดินแล้วเราก็จะเห็นว่าแต่ละท่านเนี่ย ทำเทคนิคอะไร ก็เป็นประโยชน์ต่อแวดวงการศึกษาเป็นอย่างมาก
โอเคถ้ามีครั้งที่สามอาจารย์มาอีกไหมครับ
แน่นอนค่ะ
โอเคครับ